สวัสดีค่ะ วันนี้เอ่อพามาทุ่ง ทุ่งนาไม่ใช่ทุ่งนาข้าวนะคะ ทุ่งนาดอกสีเหลือง ชื่อว่าดอกเอ่อ Daffodil นะคะ แต่ว่าชื่อภาษาไทยก็ดอกดารารัตน์นะคะ ชื่อเพราะมาก อันนี้ก็มาถ่ายตรงป้าย ป้ายฟาร์มเขาอะนะคะ ให้เครดิตเขาสักหน่อยเนาะ เอามาถ่ายที่ฟาร์มเขา แต่ว่า อืม ฟรีอะนะคะ ก็คนเขาก็มาจอดถ่ายกัน นี่เราก็มาถึงทุ่งดอกสีเหลืองกว้างใหญ่แล้วนะคะ มันจะเฉอะแฉะหน่อยอะเนาะ เพราะว่ามันจะต้อง ต้องเดินลำบากนะ เพราะว่ามันจะมีฝนตกลงมาเกือบทุกวัน นี่สวยมากเลย เมื่อวันพฤหัสไปดอกสีชมพูอ่อนๆ วันนี้มาดอกสีเหลืองนะคะ ดอกดารารัตน์ คนไทย เออ ก็ช่างตั้งชื่อเนาะ ชื่อเพราะมากเลยอะนี่ จะมาอีก อีกกอหนึ่ง โอ้ สวยมากเลย สีเหลืองแบบสดใส โอ้ย เห็นแล้วสดชื่น ถึงไม่มีแดดจัด แต่ว่ามันอยู่ทุ่งกว้างอะนะคะ สีก็ยังสวยสดใส สวยมากๆ เตี้ยดินเราก็สูงขึ้นไปนะคะ ก็จะค่อยๆซูม สูงสูงขึ้นไป เพื่อที่จะให้ผู้ชมได้ชมแบบจุใจเลยนะคะ เหมือนอย่างที่เราเห็นอันนี้เราซูม เอ่อ ให้เห็นใกล้ที่สุดเลยนะ เรานั่งอยู่ตรงที่เดิมนะคะ แต่ว่าเราซูมกล้องไปแบบสุดๆเลย อันนี้เป็นกล้องของ Samsung เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะคะ เขาจะมีให้ซูมได้แบบไกลสุดเลยนะคะ ไกลไม่ไกลเราก็จะเห็นภูเขาแบบมาอยู่ใกล้ๆนะคะ เออ คือเราอยากให้เห็นดอกไม้แบบ คือมันสวยมากเลยอะ สวยจริงๆ โอ้ย เห็นกระท่อมไกลลิบโน่นยังเห็นใกล้ๆเลย อันนี้เรานั่งนั่งลงถ่ายนะคะ นั่งลงถ่ายแบบ ให้เห็น ให้เห็นเหมือนเขาปูพรมสีเหลืองเนาะ สวยมากเลยอะ อันนี้คือใช้มือถือถ่ายนะคะ เมื่อกี้เราใช้ สามร้อยหกสิบ องศาถ่ายไปทีหนึ่ง อันนี้ก็จะใช้ มือถือถ่ายบ้าง ว่าสีของดอกไม้ที่ออกมาแตกต่างกันหรือเปล่า สีอันไหนจะสดใสสวยกว่ากันนะคะ วันนี้ไม่มีแดดนะ แต่ว่าภาวนาขออย่ามีฝนตก แต่เช้าๆอะทำ ทำใจเสียวๆเหมือนกัน ฝนตกมาหน่อยๆนึงที่บ้านนะคะ อันนี้อยู่ห่างจากบ้านก็ประมาณหนึ่งชั่วโมง ขับรถประมาณหนึ่งชั่วโมง โอ้ แบบเหลืองแบบสวยมากเลย นี่ให้ดูใกล้ๆเลย สวยไหม สวยมากเลยเนาะ เขาบอกว่าดอกสีเหลืองเนี่ยจะหอมมาก แต่เรายังไม่ได้กลิ่นนะนะ โอ้ยสีเหลืองแบบสดใสอ่ะ สวยมากๆเลย
Yeah, that's Sammy Joe.
นะคะ อันนี้ เราก็ใช้
You say, hi, Sammy Joe.
ใช้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เอาเด
Now, Mama,
ิน
what's Mama doing?
ก็จะค่อยๆเดินนะคะ
Puppy.
เพราะว่า
Look at the puppy.
เดินเราต้องดูพื้นข้างหน้าด้วย <laughs> เดี๋ยวไปเหยียบขี้โคลน
She gonna get Mommy's head. I see you dancing. I see you
ดูแต่ละแถวแต่ละแถวแบบสุดลูกหูลูกตา
Yeah, I see you.
เกือบลืมปิดคลิปแต่เกือบจะขึ้นรถกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ <laughs> หวังว่าจะได้ชมดอกเอ่อ Daffodil หรือว่าดอกดารารัตน์ ให้แบบเอ่อจุใจนะคะ คือสวนเนี้ยสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ กลับบ้านไปทางไปทางเดิมนะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เพราะว่าเห็นฝูงนกอยู่ฝูงนึงสวยมากเลยนะคะ เอ่อก็ ฝากคลิปนี้ไว้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ